งานดีแล้วร้อยแก้วป้าไปไม่ได้เนี่ย
เอาหนูกลับเดี๋ยวนี้เลย
ไปเลยเดินไปเดินไปเดินไป โอ้โหท่องได้อย่างกับเพลงมาร์ชโรงเรียน ผักไม่เอาแน่เลยเว้นเฮ้ยเอา ลูกเรา เอาผักอีกเหรอร้อยแก้ว เอาเทวดาตีกันนะฮะตอนนี้ เอากลายเป็นเทวดาลำซะแล้วนะฮะตอนนี้สู้กันซะแล้ว
สามวันสองคืนเสียงเป็นแบบนี้แล้ว
เช้านี้อากาศก็โอเคหวังว่าลูกเสือจะได้เดินทางไกลกันแบบไม่เป็นลมกลับมา ตอนนี้เรามาถึงที่ค่ายอีกแล้วครับว่ากำลังจะไปเดินทางไกลเขามีกิจกรรมในเมื่อเช้าแล้วแต่เรามาไม่ทันนี่คือน้องๆน่าจะมีการออกตัวบางส่วนแล้วครับเดี๋ยวเราต้องไปดูลูกก่อนใช่ไหม
ใช่เพราะว่าลูกเราอะไปไป
อ่ะอ่ะ อ่ะไปไปดูที่เขื่อนกันก่อน
อ่ะโอเค เส้นทางนี้แหละที่ลูกจะเดินมา
มันมันมันก็ต้องไกลนะเดินทางไกลอ้าวนี่ไงเจอข้างหน้านั่นใช่ป่ะอ๋อบินมอไซค์นั่งกลับได้เรียกแกร็บกลับได้ เออเรียกแกร็บกลับได้
เรียกแก๊ปให้ลูก
ใช่ป่ะนั่นลูกเสือหรือเปล่าอ๋อนั่นนะอาจารย์เรา นี่ใช่ป่ะเนี่ยอันนี้อาจารย์เรา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เราไปไปไหนกันครับเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวรอเด็กมาครับผม
เอาขึ้นรถเลยครับอาจารย์
โอเคไปนะครับ
ไม่ใช่อาจารย์ข้างหน้าเขารอรอแล้วไปอีกไกลไหมฮะ
ก็เดี๋ยวผ่านไปตรงทางขึ้นเขื่อนแล้วสันเขื่อนแล้วก็วนออกไปทางข้างหน้าแล้วครับผม
อ๋อ สวัสดีครับ รอเรียก ค่าปรับใช่ไหม
แต่ว่าอ่าจับเลยจับเลย
อาจารย์ทำอะไรตรงนี้
ตอนนี้อยู่จุดที่หกก่อนขึ้นเขื่อน
นี่ครึ่งทางยังครับนี่
ข้างบนจะ ตอนนี้จะสุดแล้ว
จะสุดแล้วนะ
เดี๋ยวขึ้นไปปุ๊บก็คือขึ้นเขื่อนชมวิวแล้วก็เด็กนักเรียนจะกลับ
กลับทางเดิม
yeah ว่านะครับ
อาจารย์ขึ้นรถมา
โอ้
นี่เราเจอจุดที่สองนะครับอาจารย์กล้วยนะครับแล้วก็นั่นอีก อันนี้ เดินทางไกลใช่ไหมครับทำไมขี่มอเตอร์ไซค์อะครับ
อ๋อก็จะตอบจะตอบว่าอะไรดี
คือตอนนี้เรากำลังขึ้นสันเขื่อนนะครับทางตรงนู้นคือสันเขื่อนแล้วเราก็จะน่าจะไปปักรอเด็กตรงนู้น โอ้ตอนนี้ครับร้อยแก้ว เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เอ๊ะเมื่อกี้มองไม่เห็นคนไหนร้อยแก้วนะอ๋ออ๋อนี่คนที่สองนี่โอ้เมื่อกี้ดูระยะทางอาจารย์บอกมาสองกิโลนะครับ
ไม่จริงค่ะ
เฮ้ยแต่จริงๆมันก็พอได้นะแต่หน้าตาเด็กยังสดชื่นอยู่ทุกคนนะครับโดยเฉพาะร้อยแก้ว เป็นยังไงบ้างเธอ สองกิโลใช่ไหมร้อยแก้วเขาว่า
สองกิโลแบบว่าจะแบบว่าส่งตัวแทนมาถ้าสมมติว่าอยากเล่นกิจกรรมนี้ ก็ส่งไปถ้าไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องส่งออกไป แล้วคือแบบว่าพอเราออกไปแข่งปุ๊บใช่ไหมเขาก็จะเป็นคนเลือกว่าใครชนะของหนูอ่ะออกไปแข่งร้องเพลงแล้วชนะออกมา เทย่าเทย่าชนะเราก็เลยได้ออกมาก่อนเป็นกองที่สอง
อ๋อคือถ้าใครชนะเกมก็ได้ออกมาก่อนเราอยากออกก่อนใช่ไหม
ใช่ ใช่
กลับบ้านอาบน้ำก่อนอย่างเงี้ยนะ
ได้พักได้พักนานเยอะปะ
อ๋อได้พักนานเนาะ เอ้ยดูเหนื่อยนะเราเนี่ยอาจารย์ทำไมดูเหนื่อยเนี่ย นี่เด็กๆก็ขึ้นมาแล้วนะครับมาเดินเล่นกันแล้วก็ถ้าใครเดินเสร็จแล้วก็จะไปเดินตรงสันเขื่อนเล่นกันนะนี่ ไงกลุ่มนี้
สวยสุดๆไปเลย
หนูแก่แล้วเหรอลูกพ่อขับรถขึ้นมายังเหนื่อยเลยลูก หนูเดินมาแต่ตอนเดินลงอ่ะไม่ยากเดินลงสบาย
อ่ะหนูเดินนะ กิ้ง
เดินลงด้วยกันนะเออเดี๋ยวเราเดินลงด้วยกันได้เดี๋ยวเราไปเดินลงด้วยกันตอนนี้ก็พักผ่อนทำอัธยาศัยอันนี้ให้อยู่บนนี้กี่ชั่วโมงครับ
อุ้ยเราเดินมาไกลอยู่นะ
เดี๋ยวพอเด็กให้ขึ้นมาเกือบครบแล้วก็ลง
อ๋อเผื่อลงแล้วก็ลงเหรอ
ใช่หนูโดนเน็กตกหนักมากช่วงนี้
อ่าอะไรเนี่ยคุณมาคุยอะไรกันตอนนี้เนี่ย
พี่เน็กแบบ น่ารักมาก
เดี๋ยวก่อนนี่มาเข้าค่ายเขาไม่ให้มือถือมาคุณยังไป
แป๊บนึงนะหนูหนูหนูรู้ว่าในใจเขาไม่ได้อยากจะบอกพี่เน็กน่ารักคือ พี่ชายพี่เน็กใช่ใช่พี่นายน่ารักกว่าพี่ฮาร์ดน่ารักสุดทุกคน
ไอ้
พี่ฮาร์ดน่ารักสุด
อันนี้ทิ้งเอาอันนี้ทิ้ง
พี่ฮาร์ดหล่อมาก เลยพี่ฮาร์ดค่ะพี่ฮาร์ดทักใจค่ะพี่เน็ก
ไม่เอาไม่เอาปลาก็ไม่เอา
พิมพ์
ไม่เอา
อะไรอ่ะดวงใจฮาร์ด
ไม่เอา ไม่เอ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 
อันนี้ เอเอ
เอเอผมเอเอ
เอเอนี่นี่เอเป็นแมว
ผมเอเอ
เมนใครคะเมนใครทีม
เอ
ผู้รัชชัย ชยานนท์นัฐกิจพุทธชัยเดชาวัฒน์ชิรากรจาก
โอ้โห ท่องได้อย่างกับเพลงมาโรงเรียน
พีวสุ พี ยู เอส บายทเวล พี ยู เอส บายทเวล
เป็นไงฮักกี้
สบาย
ไม่เปิดดูแล้วว่ากำลังจะเปิดยังถ่ายไม่ทันอยู่เนี่ย ด้วยมาตรการด้วยมาตรการยึดมือถือใช่ไหมครับเด็กก็เลยอยากจะมีรูปถ่ายครับอ่าถ่ายให้ก่อน
ถ่ายกับแก๊งนางฟ้า
อ่าเป็นไงครับครับขึ้นมาวันนี้
โอเคครับ ก็เดินมากับเด็กแล้วก็เด็กยังไม่อยากลงเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเหนื่อยหรือว่าบรรยากาศดีครับเขาก็เลยรอเพื่อนๆเลยครับ
โอ้ โอ้ดีจังเลยครับผอสเกาโลมาดีมากโลดี
ครับผมครับครับ ก็ก็ต้องยกให้กับทีมงานครับที่เข้ามาสำรวจก่อนครับ
ทีมงาน แล้วทีมงานกำลังกินน้ำเลยนะครับ
แต่เด็ก เด็กกำลัง happy อยู่ครับกำลัง
เออผมเห็นคนนี้นะครับขี่มอไซค์คอย
happy ครับ ครับ
survey ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่คอยดูแลอย่างใกล้
ครับผมครับ
ดูแลอย่างใกล้ชิด
ชิดครับ ครับ
ครั้งแรกถ้าใส่หมวกกันน็อกผมนึกว่าพวกทวงเงินแล้วนะอ๋อ แล้วนี่ผอก็คอยดูเด็กๆเดินขึ้นมา
ครับ ใช่ครับใช่ครับก็
ถ้าเป็นลมปุ๊บจะส่งม้าเร็วไปดู
ใช่ครับใช่ครับก็เตรียมไว้ทุกที่ครับก็ผู้ปกครองจะได้สบายใจครับว่าก็คือเรามาทดสอบแล้วก็เด็กก็ได้ใช้สิ่งที่เราเรียนมาให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับในเรื่องของการทำงานเป็นทีมแล้วก็เรื่องของเอ่อการสังเกตการณ์แล้วก็นี่คือการเดินทางไกลครับ
โอ้โห ผมเห็นทุกคนเหมือนมาเที่ยวนะ
ใช่ครับก็เราเพิ่งจะเสร็จจากกีฬาสาธิตครับทุกคนก็ได้มาเหมือนกับมารีแลกซ์ผ่อนคลายครับ
โอ้ พักผ่อนนะเหมือนมาพักผ่อน
ครับผม
โอ้ขอบคุณมากครับผอครับ
ครับครับยินดีครับครับขอบคุณครับ
นักฟุตบอลเราอีคาร์ดอีคาร์ดเดินมาแค่นี้เป็นยังไงบ้าง
ชิวครับ
เพราะว่า
เพราะว่าผมขี่หลังเพื่อนมา
เพราะไม่ใช่ดิเราต้องบอกเราเป็นนักฟุตบอลดิ
ผมเป็นนักฟุตบอล
เราวิ่งมายิ่งกว่านี้อีกใช่ไหมแล้วเมื่อกี้เป็นไงบ้างนักฮอกกี้
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหเหนื่อย
เข่าเข่าสุด
เข่าสุดเลย ไกลไหมถามหน่อย
โอ้เครียดเยอะอยู่ครับ
เฮ้ยคุณนักฮอกกี้
โอ้
ซ้อมไม่หนักกว่าเหรอ
หนักกว่าเยอะ
เออตอนกลับเดี๋ยวโชว์สเต็ปวิ่งกลับนะไม่เดิน
ผมวิ่งลงมาเลย
วิ่งทามาเพราะว่าอะไร
ร้อนครับแล้วก็ทารองพื้นครับ
แล้วจะเย็นขึ้นใช่ไหม
ใช่เหนื่อยมาก
เดี๋ยวกลับไปก็หายเหนื่อยแล้วลูกคนนี้แหละครับคนนี้ไม่หนูเหนื่อยลูกคนนี้แหละ ไม่เหนื่อยเออ ร้อนเหรอถามถามอาจารย์อาจารย์นึกขึ้นมายังไงครับ ที่ผมนั่งรถขึ้นมาเลย เนี่ยนาฬิกาสุดท้ายขึ้นมาแล้วครับ ก็เริ่มปล่อยกลุ่มบนลงไปแล้วครับ จำไว้นะครับเดี๋ยวก็ถึงนะครับ
ไม่ไหว
อืม โอ้ยงานดีแล้วอ่ะ งานดีแล้วอ่ะ งานดีแล้วร้อยแก้วป้าไปไม่ได้เนี่ย
เอาหนูกลับเดี๋ยวนี้เลย
ไปเลยเดินไปเดินไปเดินไป อ่าอันนี้คือน้องๆที่ สมัครใจเหรอ
สมัครสมัครใจครับ
เรามาทำอะไร
มามาทำมาตักข้าว
คนตักข้าวให้เขา
ตักข้าว
และอันนี้ทำอะไร
มายื่นถาดให้เขาครับ
แล้วเราได้กินเมื่อไหร่อ่ะ
ได้กินตอนคน
เฮ้ย โอ้ เราแมนขนาดนั้นเลยเหรอ
แมนแมน
ให้ทุกคนได้กินก่อน
คนกินก่อน
แล้วเราค่อย
แล้วเราค่อยกินตาม
โอ้โห ทำไมดูเหมือนเป็นคนดีเนาะ
คนดีครับ
อันนี้ผู้ชายใช่ไหมครับอันนี้เป็นอะไร
อันนี้แตงกวา
แตงกวา อันนี้อะไรฮะ
แกงครับแกง
แล้วอยากอยากได้ข้าวเยอะนี่เราบอกได้ไหมขอเยอะหน่อยขอได้ด้วย
ถามเขาก่อนว่า
เอาแค่เยอะไหม อันนี้เพื่อนรักให้ไก่เยอะ
รักเพื่อนครับ
อ่า อ่ะแล้วทำไมอ๋อข้าวหลุมใหญ่ข้าววางหลุมใหญ่ เฮ้ยทำไมไม่มีใครโดนผักเลยครับ
อร่อยเกินครับ
อร่อยเกินนะโอ้เฮ้ยสุดยอดเว้ย
เยอะเลยเนี่ย
เออนี่
แตงกวาแตงกวา
อันนี้สุดยอดสุดยอดนี่
ปรุงเข้าไปอร่อยอยู่
เฮ้ยนันนนท์กินผักเยอะๆหน่อย เอาผักไป เออเออ
นิดเดียวเองนิดเดียว
นิดเดียวเองเออบับเบิ้ลไปผักไม่เอาแน่เลยเว้นเฮ้ยเอา เอาเอ้า ลูกเรา เอาผักอีกเหรออะไรแก้วสุดยอด ก็ลูกเสือครับกำลังเดินทางไปเล่นประจำฐานแต่ละฐานนะครับเอฟมาแล้วเหรอเอฟไม่เขย่าให้เพื่อนเหรอลูก อ๋อไม่ต้องเขย่าให้เพื่อนเหรอนี่เป็นด่านที่ร้อยแก้วเขาจะรอคิวอยู่นะครับ อ่า basic ดี basic ดี เฮ้ยร้อยแก้วดีดีดิ เดี๋ยวเชือกเขาขาดนะ อ่า เยี่ยมมากครับ แล้วคุณไม่จับมือกับเพื่อนคุณเหรอครับตอนนี้ โอ้โห จูงกันเดินแหมปัดสารนะครับถ้าทำให้เด็กเขาดูนะไม่เท่าไหร่ถ้าล้มนะเด็กฮาแล้วอาจารย์ โหเนี่ยเล่นให้เด็กเขาดูฮะโอ้โหช้าว่ะโอ้โหเดินอย่างงี้ช้าอย่างงี้โอ้โหแบบโอ้โหช้าว่ะ เป็นไงล่ะแก้ว
สบายดี
เปลี่ยนมาได้ป่ะ เปลี่ยนมาเปลี่ยนมา เออจำไว้ลูกเวลาโดดเรียนทำอย่างนี้ โอ้โหไอ้ลูกไก่เออเวลาโดดเรียนเราจะได้มีภูมิลูกเอออย่างนั้นลูกมา สู้สู้ เนียนดีมากดีมากดีมากลูกมา เฮ้เรากลับมาอีกรอบนะครับตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะซ้อมกิจกรรมรอบกองไฟครับเดี๋ยวเราไปดูน้องๆม หนึ่งม สองเนี่ยเขาจะรวมกันอ่าตอนนี้ผู้ปกครองก็มากันหลายคนแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้น้องๆจะแสดงอะไรให้ผู้ปกครองประทับใจบ้างเหมือนลานกลางเต็นท์นะครับตอนนี้อยู่เหมือนลานกลางเต็นท์เลย กังฟูแสดงเป็นอะไรครับวันนี้
ตัวประกอบครับ
ระดับคุณเป็นตัวประกอบ แล้วพระเอกจะหล่อขนาดไหน นู่นครับ คุณแสดงเป็นอะไรครับแสดงเป็นอะไรครับ
เป็นเป็นเป็นหัวโจกหัวโจก
สนุกไหมฮะ แสดงละครเรื่องอะไรครับ
เรื่องนางสิบสองครับ
สิบสามเหรอ นางเท่าไหร่นะ สิบสองพอไอ้บูม
ครับ
คุณแสดงเป็นอะไรเนี่ย
พูดบทเหรอ
พูดบทเป็นคนภาคอ๋อ
ผมทำหน้าที่อะไรนะไปหานักแสดงมา
ไปหา
คือตอนนี้ถึงเวลาที่เพื่อนร้อยแก้วเนี่ยกำลังซ้อมละครกันแต่ตอนนี้มาพูดได้ไงเพราะเป็นเทวดายังไม่ออก
อ๋อยังไม่ถึงบทเฮ้ยป้าเห็นมีวงดนตรีด้วย
วงดนตรีจะมาคุยเป็นซาวให้เราวันนี้หนูเป็นเทวดา
ต้องเปลี่ยนชุดไหม
ไม่ไม่เราจะไปเอาผ้าห่มมาทำเป็นแบบเป็นผ้าถุงเป็นจงกระเบนทุกอย่างอันนี้คือพบเทวดา
ฟารัสและตัวจริงเราก็ปรากฏขึ้นแล้วใช่ไหมลูก
อันนี้ไม่โกงครับอันนี้ไม่โกง ผู้หญิงมีตั้งเยอะนะครับ
เออทำไมไม่ให้ผู้หญิงเล่นล่ะ
ผมไม่รู้ครับ
มันไม่ฮา มันไม่ฮาใช่ไหมลูก
มันไม่เข้าถึงบทบาท
ตอนนี้ก็คือพี่ๆมสองนะครับเขานั่งไปครึ่งหนึ่งตรงนี้เดี๋ยวเป็นที่ว่างเดี๋ยวน้องมหนึ่งค่อยเข้ามา
เจอกันครับการแสดงชุดที่สองครับ
เจอกัน อ่า
เจอครับ
บรรยากาศนะครับตอนนี้น้องๆมหนึ่งเริ่มเดินเข้ามาแล้วนะครับอันนี้น้องๆมหนึ่งนักแสดงไปเลยนะ
ไก่ทอง
ไก่ทองสนุกไหมมาเข้าค่ายคราวนี้
สนุกครับแต่ร้อนครับ
โอเคนี่บรรยากาศเริ่มคึกคักขึ้นแล้วนะครับน้องๆมหนึ่งมสองมารวมกันแล้ว ตอนนี้นะครับเขากำลังเริ่มอีกแล้วนะครับเชิญประธานออกมาลำนะครับผู้ปกครองก็โดนเชิญนะครับอาจารย์อาเจิญโดนหมดแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับเชิญชุดที่หกออกทำการแสดงแล้วก็คือชุดของร้อยแก้วนะครับไป เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าชุดของร้อยแก้วจะแสดงยังไงนะครับ
โดยเฉพาะ น้องคนสุดท้องที่มีชื่อว่าเภา
ยันตามมาไล่เลี่ยกับห้องน้ำสิบสองที่มีเทวดาปรากฏตัวขึ้น
เทวดาเทวดามาแล้วครับนี่ เทวดาน้อยร้อยแก้วนะครับมากับผู้กันนะฮะ
อีแก่อ้วนมาตั้งแต่นอนจะอุ้มมาไปถึงไหนคะ
เอาเทวดาตีกันนะฮะตอนนี้
โอ้ยสวัสดิ์ตลาดนิดหน่อยนะทุกคน
เอากลายเป็นเทวดาลำซะแล้วนะฮะตอนนี้สู้กันซะแล้ว ร้อยแก้วก็ตีเพื่อนซะหัวปูดแล้วครับตอนนี้เอาหัวปูดจริงด้วย กระทืบ
นางยักษ์ก็ทรุดลงกับ
โอ้โหไม่ไม่ไม่สุดได้ยังไงครับสิบสองรุมหนึ่งฮะ ตอนนี้ชุดที่หนึ่งจะออกมาชมเชยชุดที่หกนะครับ
หมายพร้อมกันเตรียมตัวเตรียมตัวหนึ่งสองสามคำนับคำนับก่อนแล้วเดินขึ้นมาตอบว่า ขอบคุณค่ะนั่งลง
เรียบร้อยแล้วครับการแสดงของชุดที่หกครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูในตอนเช้านะครับว่าพิธีปิดจะเป็นยังไงแล้วก็รับร้อยแก้วกลับบ้านอีกทีพรุ่งนี้เช้าครับ คือวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเข้าค่ายก็วันสุดท้ายไม่มีอะไรก็คือปิดกองก็เดี๋ยวตอนนู้นฮะเขากำลังเดินกันมาอยู่เดี๋ยวเราจะไปจะไปถ่ายดูบรรยากาศการโยนหมวก
โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงฝ่ายมัธยมจงเจริญยิ่งขึ้นไป
ตอนนี้คือหมวกหายแล้วนะครับ โอเคเด็กๆครบแล้วครับกลับบ้านได้แล้ว มือกันฮะตบมือเพราะอะไรจะแจกโทรศัพท์นะแจกโทรศัพท์คืนแล้วใช่ไหม เออจะแจกโทรศัพท์คืนแล้วไอ้เมื่อกี้ปิดกองยังไม่เฮเท่าแจกโทรศัพท์นะเดี๋ยวตอนนี้เด็กๆจะได้โทรศัพท์คืนแล้วครับ ไปไหน
คืนแล้วค่ะ
ดีใจได้โทรศัพท์คืนแล้วสามวันใช้โทรศัพท์ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นครับทำไงครับเนี่ยต้องใช้ไงครับ
ล้าสมัยล้าสมัยไปเลยตอนเนี้ย พอได้โทรศัพท์ก้มหน้ากันหมดเลยครับนี่ เราเราเราเข้าใจยุคนี้มันเป็นแบบนี้ยุคเรามันไม่มีไงแต่ยุคนี้มันมีมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
เจอกันนะลูก
โอ้หยวนกลับบ้านดีกันนะเดินทางปลอดภัยนะครับโอ้ดีเลยเฮ้ยบูมด้วยกลับบ้านดีเนี่ยกลับบ้านดีทุกคนครับ มีกี่รถ
นี่คือผลจากการที่เรามาเข้าค่ายลูกเสือสามวันสองคืนเสียงเป็นแบบนี้แล้ว จะบอกว่ามาครั้งเนี้ยสนุกมากและที่แบบชอบก็คือห้องแอร์มีแอร์แต่คือตอนกลางคืนยิ่งบวกกับแอร์ด้วยคือหนาวมาก
เอาเอาเสียงแหบมาแล้ว
ปีหน้าเจอกันใหม่ค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ปีหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายโชคดีแล้วแก้ว
ไม่ไม่ตื้อเลยเหรอ
ก็ก็นึกว่าจะอยู่อยากอยู่รักเพื่อนไง
เอาแล้วเอาแล้วนี่ลูกป้า
เอามาดิ
ลูกป้า
จะไปแล้วเมื่อกี้ไม่มากอดป้าเองอ่ะช่วยไม่ได้ ไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะ
แม่รอลูก
อ่านั้นโชคดีนะเดี๋ยวป้าอยู่กับเพื่อนหนูเอง